ที่ฟอร์ดลงหน้าผานั้นไปอะ
แล้วครั้งส่งเป็นสายสิญ
ตามดาวพอไป
เดินตามเชือกกันไปเรื่อยๆ
นางเกิดหกเดือนหก
ใบบัว
ฮะ
ทำไมอย่าหาสิเงียบ
เจ็ดเดือนสิบสอง
อ๋อหกเจ็ด อุ้ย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 บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน
บันไดอีหยังว่าวางเหล็กแนวนี้
นี่เขามีเชือกผูกข้างบน
สี่สิบสามองศาเขาเขียนข้างล่าง
เหมือนบันไดบ้านในนิดเลยอ่ะเวลาเดินขึ้นบ้านอ่ะ
คุณพระ
มันไม่เอาแนวนอนนะมันตั้งอย่างนี้เลย
นี่นะคะก็ มาได้สักครึ่งทางมั้ง น้องก๊อฟก็กำลังเดินมาอย่างกระชุ่มกระชวยนะคะ สบายใจมาได้เลยค่ะ เอ๊ะทำเป็นแบบแก๊กว่าเหนื่อยนะคะจริงๆไม่เหนื่อยเลยนะคะเดินนำเดินชิวค่ะ นี่นะคะโอ้โหสบายมากเลยค่ะ โอ้ดูเหงื่อสิคะสบายสบาย อันนี้ก็อีกคนหนึ่งก็สบาย
Dot.
สบายใจมากเดินไปแต่งหน้าไปค่ะเชิญเลยค่ะ
ดึงเดินเดินจนขนตาตะลุ่นปะ
ดูสิคะดูชุดนะคะชุดเธอมาเที่ยวเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
สวยๆค่ะทุกคนต้องมาค่ะฉันโดนทุกคนต้องโดนเอ้ยไม่ใช่แต่แล้วนางงามไม่พูดแบบนี้ ออกกำลังกายค่ะ สวยๆเห็นไหมคะแต่งอะไรก็ได้
เนี่ยเห็นไหมรองเท้ายังใส่ชิวๆเลยนะคะ
อย่าเลียนแบบขอร้องเลยที่เนี่ย
นะคะ
เดี๋ยวจะกลับมาโทษเรา
นี่ก็กำลังขึ้นกันต่อนะคะโอ้โหชิวๆค่ะทางดีมีเซเว่น
ขาสั่น
นี่นะคะ
ทุกย่างก้าวคือเล็งหมดเลยอะเล็งทุกจุด
<laughs> ทางดีมีเซเว่นค่ะ
ฉันจะวางไว้ไหน เกาะเกาะเกาะ
เลย
อ่ะขาคนละข้างเลย อันนี้เป็นระดับห้านะคะ ปีนเขาระดับห้า
ลาเอาเหรอ
เราจะถ่ายตอนขึ้นหรือตอนลง
เอาไงดี
ตรงนี้จะสวย
เอาตอนขึ้นไหม
เออก็ได้นั่งพักก่อนนะ
งั้นถ้าตอนขึ้นก็คือต้องเดินแยกไปขวาเหรอ
ใช่แต่ว่าทิ้งของตรงนี้ไว้เลยก็ได้มันนิดเดียวแต่วิวมันสวย วิวมันต้องถ่าย
ไอคนอื่นไม่รู้เขาก็จะเดินเข้าไปก็บอกเราเตือนอากงเขาก็ได้ยินนะ
อืม โอ้ยนี่ธรรมดา
โอ
เรื่องนี้ธรรมดามากเล้ยอ่ะต้องเอารูปที่แบบ
ย เอ้ย
โหดร้าย
ยังไม่ได้ถ่ายไงตอนนั้นนะ
โอ้ วิวงามๆใช่
อันนี้วิวทุ่งนา โอ้ทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาเลย
อืมโคตรตั้งใจเดิน
อะไรนะ
เดินลงเขาอีโก้ ช่วงพ้นจากร้อยเมตรแรกมา จ๊ะเอ๋
น้องแก๊ปดูดิคนนี้เขาไม่ใช้อุปกรณ์เลยอ่ะ
ฮะ ถึงนี้ก็เหรอ
นี่ถ่ายไปให้เมียดู ผัวลำบาก
ไป
อันนี้ก็ถ่ายไปให้แมวดู ทาสลำบากนะเนี่ย ต้องออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง จะได้อยู่เลี้ยงดูทาสไปจน เอ้ย อยู่เลี้ยงดูเจ้านายไปจนตาย เอาให้ดูนางสนไหม ไม่ เอาเปียกมา
อ้าวอันนี้ค่ะ มันให้หน่อยอีกทีนึง
โอเค
ระวังเหยียบน้อง
โอเค แก๊งเราไม่มีนะคะ ระวังตก ระวังตก ระวังเหยียบน้อง
อันเนี้ยมันจะดีกว่าเขาล้อมหมวกนิดนึงที่ว่ามันไม่กดดันน้องแก๊ป
อืม
<laughs> เขาล้อมหมวกเนี่ยคือจะกดดันมาก
เออ
เพราะว่ามันมีคนรอเรา
เออจริง
อ้าวก็ดีดีมีคนรอเราอยู่
ไม่ใช่ คือมีคนแบบ
<laughs> หยอกหยอก
ขึ้นตามเรามาอย่างเงี้ย ถ้าเราช้าอยู่อ่ะ เราจะแบบขวางทางเขา
โดนกดดัน ทำไมช้า ก็เอานุกนิกไปกดดันเขาคืน
ใช่ <laughs> กูเปิดทางใหม่ <laughs> ว้าย ต้องใช้สองมือ บรรยากาศการขึ้นลงอ่ะขึ้นไม่มี ลง เขาอีโก้ มาเถอะปีนสนุกดี เผลอๆอาจจะได้ถูกหวยด้วย ตอนนี้ในในหัวนี่คือเลขท้ายสามตัวเป็นอย่างน้อยนะเนี่ย เพราะเขย่ามาสามตัว เลขท้ายกับเลขหน้านี่ได้เท่ากันนะ
เอา
อืม
หรือเปล่าวะ ก็ไม่แน่ใจอ่ะตอนนั้นพี่ซื้อพี่ได้สี่พันใบเดียว
อืม
แต่พี่เคยอ๋อพี่เคยถูกแค่ถ้าสองตัวหลังได้สองพันถ้าสามตัวนี่อาจจะสี่พันนะ
อืม
พี่ก็จำไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่พี่ถูกหวย
เริ่มต้นมือใหม่หัดถูกหวย อุ้ยมีความหวังไหม ไปเรื่อยละ <laughs> ออกกำลังกายก็โอละ อย่างน้อยอาจารย์ถูกแล้วก็มาเป็นเพื่อนก็ยังดี สรุปต่างอะไรจากเดิมวะ <laughs> ไม่ ไม่ต่างจากเดิม <laughs> อาจารย์ถูกอยู่แล้ว อืม เอาเลขน้ำหนักน้องกัญญา
ตรงๆเลยนะไม่ต้องกลับอะไรเลย
โห
ปรากฏว่าพี่เลี้ยงเขาอะซื้อเขาคงหาไม่ได้เขาเลยซื้อแปดแปดหนึ่งพี่ซื้อหนึ่งแปดแปดเขาไม่ถูกพี่ถูก
อันนี้คือ อืม นี่คือลงแบบถนอมกางเกง
ช่วยอุตส่าห์รอ อ๋อ ช่วยอีก ลงล้อเหรอ มีน้ำมาละ ร้อนมากๆก็ล้างหน้าดิ
นี่ การเดินทางของเรา
โอ้ ขัดบุตร
อาสงสัยเขามีกระบอกน้ำ ตัด ข้างขวดแบบนี้ไว้ ให้น้องหมาค่ะ มีเรื่อยๆระหว่างทางเลย จิตใจดีมากเลย เห็นหน้าอาจารย์ <laughs> กำลัง กำลังคลิปน้องหมา อาจารย์ลื่นโชว์ใช่
ถ้าไม่มีอันนี้เจ็บมือเลย
เออ มือกระแทก โชคดี ช่วงล่างก็จะลื่นนิดนึงเพราะว่าดินเยอะ
โอ้โห ยังคืนยังคืนนี่ยังคืน
<laughs>
เมื่อกี้ปีนด้วยนะ ปีนหน้าถ้ำอุโมงค์เมื่อกี้
อ่ะเหรอ มีอุโมงค์จริงเหรอ
มันเป็นแบบหินพิงอะ
อ๋อ อ่ะดูคนหลังนะคะ สบายโอ้ย
อย่าไปเชื่อคุณผู้ชม
อ่า
เมื่อกี้จะตาย
ดูหน้าเลยหน้าแดงแจ๋เลย
หลอกลวง ดูหน้า เขาหลอกลวง หลวงพ่อ
น้องเขาถ่ายรูปให้เขาหน่อยดิ
สองคนเนี่ย
เขาบริจาคค่าแอร์ค่าลง
ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เหรอ
นี่แม่ครัวเรา
เราลงนะคะ
น่ารักมาก